แค่สวดมนต์ก็สามารถทำให้กองทัพฝ่ายมารนับแสนตนก้าวข้ามขีดจำกัดได้เยี่ยงนั้นหรือ ข้ามีตบะบารมีเพียงแค่ระดับรวมชีพจรขั้นกลางจริงๆนะ ยิ่งไปกว่านั้น ต่อให้จะมีหนทางเช่นที่ข้าคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ ใช้ตราประทับจิตวิญญาณดั้งเดิมจากเทพบรรพบุรุษแก้ไขข้อบกพร่องโดยกำเนิดของเผ่าแม่มด แต่เทพบรรพบุรุษที่ว่าจะหามาจากไหนกันเล่า พวกเจ้าคงไม่คิดว่าข้าคือเทพบรรพบุรุษในตำนานหรอกกระมัง พี่สาวทั้งหลาย พวกเจ้าตื่นเสียทีเถอะหากมิใช่เพราะเวลานี้ข้ายากที่จะลงจากหลังเสือแล้วล่ะก็ข้าคงจะบอกความจริงกับพวกเจ้าไปตั้งนานแล้ว ข้าเป็นเพียงแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งหาใช่บุคคลที่ไร้เทียมทานเช่นที่พวกเจ้าคิดไม่ ทว่าแม้จะเป็นเช่นนั้นแต่เย่ฉางชิงก็เข้าใจดีว่า หากเวลานี้เขากล่าวปฏิเสธจักรพรรดิมารตนนี้ออกไป ต่อให้จะมีเสี่ยวหลิวอยู่ด้วยและตู่กูชิงเฟิงคงมิลงมือทำอะไรในตอนนี้แต่หากนางหมายมั่นเอาไว้ในใจเล่า อีกทั้งวันข้างหน้ายังอีกยาวไกลนักมิแน่หากวันใดบังเอิญเผยพิรุธขึ้นมา ถึงตอนนั้นทำให้ตู่กูชิงเฟิงโมโหขึ้นมาคงมิอาจคาดเดาผลที่จะตามมาได้อย่างแน่นอน อืม เวลานี้จะปฏิเสธนางมิได้อย่างเด็ดขาดจำเป็นต้องคิดถึงผลที่จะตามมาในระยะยาวเข้าไว้ หลังจากนิ่งเงียบไปสักพักทันทีที่เย่ฉางชิงได้สติขึ้นมาพลันเขาก็เผยสีหน้าที่ยากจะเข้าใจออกมา ชิงเฟิงมิใช่ข้ามิต้องการช่วยเจ้าหรอกนะ เย่ฉางชิงเอ่ยออกมาเรียบเรื่อย ได้ยินเช่นนั้นดวงตาเรียวยาวคู่นั้นของตู่กูชิงเฟิงพลันมีประกายบางพาดผ่าน ฉางชิงเช่นนี้ก็แสดงว่าเจ้ามีวิธีเปลี่ยนแปลงโชคชะตาเผ่าศักดิ์สิทธิ์ของข้าจริงๆน่าหรือ ตู่กูชิงเฟิงเอ่ยขึ้นด้วยความประหลาดใจ เย่ฉางชิงเลียริมฝีปากเล็กน้อยจากนั้นจึงเอ่ยด้วยท่าทางจริงจังว่าวิธีก็พอจะมีอยู่ แต่ว่าการจะแก้ไขข้อบกพร่องโดยกำเนิดของเผ่าแม่มดจำเป็นต้องใช้ตราประทับจิตวิญญาณดั้งเดิมจากเทพบรรพบุรุษทว่าจิตวิญญาณดั้งเดิมของข้าในตอนนี้ถูกทำลายและยังฟื้นฟูมิสำเร็จเช่นนั้นตอนนี้จึงยังมิอาจช่วยเจ้าได้ เอ่ยถึงตรงนี้เย่ฉางชิงก็แซงทำเป็นหยุดพูดไปดื้อๆก่อนจะเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ชิงเฟิงเจ้ามิต้องกังวลไปหรอกจิตวิญญาณดั้งเดิมของข้าเพียงแค่ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูขอเพียงจิตวิญญาณของข้ากลับมาแล้วข้าก็จะสามารถใช้ตราประทับจิตวิญญาณดั้งเดิมช่วยแก้ไขข้อบกพร่องโดยกำเนิดให้เผ่าเจ้าได้ เทพบรรพบุรุษ ตราประทับจิตวิญญาณดั้งเดิม มีวิธีแก้ไขข้อบกพร่องโดยกำเนิดของเผ่าแม่มดอยู่จริงๆด้วย สิ้นเสียงแม้พวกตู่กูชิงเฟิงจะรู้สึกพูดมิออกทว่าภายในใจกลับเต็มไปด้วยความยินดี เพราะพวกนางมองว่านี่เป็นครั้งแรกที่เย่ฉางชิงยอมเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาต่อหน้าพวกนาง เทพบรรพบุรุษ แม้จะมิรู้ว่าแท้จริงแล้วคือสิ่งใดกันแน่แต่เพียงแค่ชื่อเรียกนี้ก็ทำให้คนฟังอดที่จะรู้สึกหวั่นเกรงขึ้นมามิได้ เวลานี้ภายในใจของทั้งสามคนจึงรู้สึกตื่นเต้นและยินดียิ่งนัก โดยเฉพาะตู่กูชิงเฟิง เมื่อได้ยินเย่ฉางชิงรับปากเช่นนั้นความปิติภายในใจพลันยากที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ ขณะเดียวกันเมื่อเย่ฉางชิงเห็นท่าทางของพวกตูกูชิงเฟิง ภายนอกแม้จะเขาจะยกยิ้มออกมาเรียบๆทว่าภายในใจกลับอดที่ถอนใจออกมาอย่างโล่งอกมิได้ โชคดีที่พวกนางต่างก็มิรู้ว่าเทพบรรพบุรุษหมายถึงสิ่งใดกันแน่ หากพวกนางรู้ว่าเทพบรรพบุรุษก็คือผู้ที่ถูกผ่าฟ้าจนดินแยกออกจากกันในยุคที่โลกมีแต่ความโกลาหลท่านนั้นเกรงว่าเขาคงมิมีชีวิตรอดจนพ้นคืนนี้เป็นแน่ ทว่าสิ่งนั้นสำคัญอะไรอีกเพราะสิ่งสำคัญกว่าในตอนนี้ขอเพียงพวกนางทั้งสามคนเชื่อว่านั่นคือเรื่องจริงก็พอแล้ว อีกทั้งเขายังได้บอกพวกตูกูชิงเฟิงไปแล้วว่าจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขานั้นได้รับความเสียหาย ในความเข้าใจของเย่ฉางชิงนั้น จิตวิญญาณดั้งเดิมเป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนอย่างมากหากบาดเจ็บจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูเป็นเวลานาน โดยเฉพาะผู้ที่มีตบารมีสูงส่งหลังจากได้บาดเจ็บมักจะใช้เวลาในการฟื้นฟูนานกว่าปกติ เท่านี้ก็ใช้เป็นแผนการระยะยาวได้แล้ว คิดได้เช่นนั้นเย่ฉางชิงก็ลอบเอ่ยกับตัวเองด้วยความดีใจว่า หากสามารถถ่วงได้จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตถึงตอนนั้นข้าก็มิต้องกังวลสิ่งใดแล้ว